ถ้าสุนัขและแมวของเพื่อนๆที่มีอาการแบบนี้อย่าปล่อยปละละเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับอาการคันหูของน้องหมานะครับ คันหู น้องหมาตัวนี้ของผมนั่นเองนะครับ ตอนแรกเราก็สังเกตว่าเขาเกาหูนั่นแหละ แต่ว่ามันก็เหมือนเกาแบบปกติทั่วไป แต่ว่าทีนี้เขาเกาหนักขึ้นเรื่อยๆ เกาจนหูแดงไปหมด สักพักหนึ่งพอหลังจากเกาจนหูแดงแล้ว เราก็คิดว่าอ่ะไม่มีอะไรละ หายละเลิกเกาแล้ว ทีนี้มาสะบัดหัวอย่างรุนแรง ผมเห็นตอนแรกผมก็นึกว่าเฮ้ยตัวอะไรเข้าหูหรือเปล่า เพราะถ้าอาการแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นเราเนาะเป็นคนเนาะแบบว่ามีพวกตัวอะไรเข้าหู เราก็จะพยายามกระโดดกระโดดแล้วก็ตะแคงหูแล้วก็กระโดดกระโดดใช่ไหมหรือว่าเขย่าเขย่าเขย่าให้เหมือนแบบให้อะไรมันออกมาอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าคือเขาทำเหมือนเราไม่ได้ไงเขาก็ทำได้เพียงแค่การสะบัดหัวสะบัดแบบโอ้โห หัวแทบหลุดอะสะบัดแรงมาก แล้วหัวมันใหญ่ด้วยไงตัวเนี้ยเขาทำแบบอยู่สักประมาณสิบนาทีต่อเนื่องไม่หยุดอะเราก็เห็นแล้วว่ามันผิดปกติมันผิดปกติละถ้าเกาแบบเครื่องๆธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยแป๊บเดียวก็ต้องหยุดแล้วใช่ไหมแต่อันนี้เขาทำอยู่เป็นสิบ สิบกว่านาทีเราก็เข้ามาดูใช่ไหมเอาไฟฉายส่องดูในหูหูแดงเลยเกาจนหูแดงในรูหูก็ไม่มีอะไร คือมันไม่มันไม่เห็นอะไรอยู่แล้วไงครับเราก็ทำได้แค่นี้ก็ดูอาการเขาก็เริ่มมาอีกแล้วเกาอีกแล้วเกาหนักแล้วก็สะบัดหัวหนักอีกแล้วทีนี้ก็ไม่ได้ละพาไปหาหมอดีกว่า ไปโรงพยาบาลสัตว์เลยแล้วคุณหมอก็ขูดเอาพวกชิ้นส่วนพวกขี้หูอะไรอะไรในในช่องหูนั่นแหละไปตรวจแล้วก็เอามาให้เราดูเขาบอกว่าส่องกล้องแล้วก็ขยายแบบขยายเต็มที่เลย เขาเห็นเป็นตัวแบบเชื้อยีสต์เป็นตัวยีสต์เออผมก็ไม่เข้าใจหรอกมันคือยังไงนะแต่คุณหมอเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นลักษณะของยีสต์ในช่องหูที่ทำให้เขาคันอย่างนี้ก็แนะนำวิธีการรักษาแล้วก็ให้ยาได้เป็นยากินแก้อักเสบนะครับแก้อักเสบที่เขาเกาจนหูแดงอักเสบก็ให้ยาแก้อักเสบมากินแล้วก็ได้เป็นยาหยอดหูตัวนี้ คุณหมอบอกว่า วิธีการรักษาคือต้องหยอดหูเป็นหลักนะครับส่วนยากินแก้อักเสบคือกินเพียงแค่ให้อาการอักเสบมันเบาลงนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือต้องหยอดหูเป็นหลักเพราะว่าไม่มียาอะไรรักษาในช่องหูได้นอกจากต้องหยอดเข้าไปก็คือวิธีการหยอดสมมติสมมติหัวเขาตั้งตรงใช่ไหม อันนี้เป็นหัวเขาหัวเขาตั้งตรงหันหน้าตรงอย่างนี้รูหูเขาจะเขาจะปักลงไปอย่างนี้นะทุกคนไม่รูหูเขาไม่ได้อย่างนี้นะ เข้าใจใช่ไหม เนี่ยผมลองเอาไฟฉายส่องดูแล้วตอนแรกที่ลองหยอดอ่ะผมไม่ได้หยอดนี้ผมหยอดนี้แล้วเหมือนน้ำมันไม่เข้าไม่เข้าไปดีอ่ะมันอยู่มันเปลอะเปลอะอยู่ในตรงใบหูอ่ะแต่พอ ผมลองทำอย่างนี้เออมันเข้าเว้ยเข้าในรูหูเสร็จปุ๊บก็กด หนึ่งปั๊มคุณหมอบอกว่าให้กดหนึ่งปั๊มปื๊ด สองข้าง คุณหมอบอกว่าให้ทำติดต่อกันห้าวันนะครับแล้วอาการจะดีขึ้นแต่ว่าไม่ใช่เลย มันดีขึ้นตั้งแต่วันแรกเลยที่หยอดคืออาการคันหูแล้วก็สะบัดหัวอย่างรุนแรงหายไปอย่างปลิดทิ้งเหมือนไม่เคยคันมาก่อนโอ้โหยาดีจริงๆ สมแล้วที่เป็นโรงพยาบาลสัตว์เนี่ยก็คืออยากจะบอกว่าถ้าสุนัขและแมวของเพื่อนๆที่มีอาการแบบนี้อย่าปล่อยปละละเลยนะครับให้รีบพาไปหาหมอนะเพราะว่าเราปล่อยให้เขาหายเองไม่ได้นะ มันอาจจะใช้เวลานานแล้วเขาจะแย่ซะก่อนที่เขาจะหายแล้วมั้งผมว่านะคือมันมีเชื้อในช่องหูนั่นแหละมันต้องได้รับการตรวจแล้วก็ให้ยานะครับก็คืออยากจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนมาดูคลิปนี้แล้วเป็นอาการเหมือนกับที่ผมบอกเลยแล้วก็ไปหายาตัวนี้มาอันนี้บอกก่อนครับว่าไม่แนะนำผมแนะนำให้ไปพาน้องหมาไปหาหมอนะครับเพราะ สุนัขของบางคนอาจจะไม่ใช่เป็นเชื้อยีสต์ก็ได้นะอาจจะเป็นเชื้ออย่างอื่นหรือว่าเป็นอาการอย่างอื่นก็ได้นะมันมีหลายอย่างนะครับอันนี้คือมาเล่าประสบการณ์ของน้องหมาตัวนี้ว่ามีอาการแบบนี้นะครับต้องพาไปหาคุณหมอให้คุณหมอเขาตรวจนะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ